มาแล้วครับพี่เฮียสมัยการช่างมาพร้อมกับ Max ตะปูไร้สายยี่ห้อออนเซ็นพี่ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทพี่ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มพี่นะ ราคานี้พี่ก็จะได้แบต2ก้อนนะพี่นะ พร้อมเป็นที่ชาร์จแท่นชาร์จพี่นะ เครื่องตัวนี้สามารถใส่ลูกได้ทั้งหมดก็5ขนาดด้วยกันพี่นะ เล็กที่สุดก็คือ 10 มิล 15 มิล 20 มิล 25 มิล 30 มิลพี่ ตัวนี้ F10 พี่ F10 จะสั้นที่สุดนะพี่นะ แต่ F30 ก็จะยาวที่สุดพี่ดูครับผม ตัวนี้ยาวที่สุด การใช้งานถือว่าสุดยอดมากพี่ ตัวนี้แถมแบตให้2ก้อนนะ พร้อมแท่นชาร์จนะพี่นะ เขาเรียกว่า F30 นะพี่นะ ที่สามารถใช้ยิง ไม้ยิง บีเนียมบางๆ หรือว่าสังกะสีบางๆได้นะพี่นะ ตัวนี้ไม่ต้องอาศัยไฟฟ้าแบต2ก้อนสามารถใช้งานได้ 8 ถึง 10 ชั่วโมงนะพี่นะ อ่ะมาดูพี่วิธีการใช้งานใช้ยังไงพี่นะ เป็นร่องพี่นะ พี่กดตรงนี้ก่อน พอกดปุ๊บพี่ใส่อย่างนี้นะพี่นะ ใส่เข้าไป วางลงแล้วก็ผลักขึ้นพี่ อย่างเงี้ยก็แค่เข้าไปครับผม เวลาเปิดนะพี่นะพี่กดตรงนี้ก่อนสีเขียวเลยพี่กดแค่ไว้ก่อนพี่ แบบ อันนี้มีกดอย่างนี้นะพี่นะ มีที่ล็อกพี่ กดอย่างนี้ไม่ขยับ กดอย่างนี้กดได้พี่นะ นี่ล็อกไว้ก่อน เวลาเปิดเครื่องนะพี่นะ กดตรงนี้พี่ สีเขียวแช่ไว้ก่อนพี่ ขึ้นแล้วถือว่าใช้งานได้แล้วนะพี่นะอย่างนี้ก็กดยิงได้เลยพี่ลองดูนะ เดี๋ยวผมสาธิตยิงให้ดูพี่ มองไม่เห็นเลยพี่ดู แนบมากพี่ ถ้ายิงอย่างนี้พี่ดู น่ะ เนี่ยจะเห็นอยู่นะพี่นะเนี่ยถ้าวางไว้เนี่ยจะจมเลยพี่ดู ดูครับสุดยอดมากพี่ ดูนะ พี่สังเกตดูพี่มองไม่เห็นเลยครับผม สุดยอดมากพี่ดู ปีเนียมครับผม มาดูนะครับ ผม สุดยอดมากพี่ดูของแท้ ยิงปีเนียมมากบกับไม้ดูนะครับผมกับไม้นะพี่นะ ของแท้พี่ดู2,200 บาทพี่รวมส่งเก็บในทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ เราแถมลูก S20 ให้1กล่องนะพี่นะ ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับพี่ ตัวนี้ยิงจม1,000,000%พี่ โอเคครับ สวัสดีครับ